สวัสดีครับสวัสดีครับโอ้โหไปแล้วนะสวัสดีครับสวัสดีครับอุ้ยตายแล้วสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีอีกรอบนะครับฟอสนะครับผมวันนีฟอสกับแบนกีฬาที่ สุดๆเออยังไงบ้าอะไรครับปกติเราเป็นแนวออกกําลังกายแบบไหนก็ปกติก็ผมก็ออกกําลังกายพวกแอดเวนเจอร์อยู่แล้วแต่ว่าช่วงนี้ก็แบบเออเข้าฟิตเนสเยอะครับหรือแม้บางทีเราก็แบบไปวิ่งบ้างอะไรครับใช่ก็เป็นอย่างเงี้ยตอบโจทย์ตอบโจทย์เลยเปเดนเนอร์ตอบโจทย์เลยเพราะว่าเสื้อผ้าเขาเนี่ยใส่ง่ายแล้วก็สบายใช่แล้วก็เล็งไว้นะครับผมชอบเสื้อนะเอาจริงมันเป็นฮู้ดอะสมมุิมันเท่ไงคือชอบเสื้อฮู้ดอย่างนี้แต่ว่าเห็นเมื่อกี้พี่บี้บอกว่าไอ้มันเป็นแบบ ไอปิดตาแบบแบบตีกอล์ฟแบบเอออยากลองเหมือนกันเพราะว่าก็เห็นสาวจีนเขาใช้กันเยอะเราก็แบบอยากมีบ้างใช่ครับแล้วท้ามีเพือเราจะมหรือเปล่าเราลอเต็มที่เลยก็ถ้าแบรนด์ใจดีซัพพอร์ตก็เต็มที่เลยครับผมยินดีฮะยินดีมากครับผมกับนิววัจะแบบการออกมากจอยู่ในฟิตเนสจะพัฒนาโอ้ใช่ฟิตเนสมันง่ายฮะหมายถึงว่าเราแค่แบบเข้าไปเล่นฟิตเนสเดินไปแป๊บเดียวอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ากีฬาอื่นมันบางทีก็ต้องนัดคู่นัดเพื่อนบ้างแต่ฟิตเนสเราเล่นเองได้ก็เออเลยง่ายๆอะไรอย่างเงี้ยใช่ ได้เลยครับผมใส่เลยครับใส่ฟูดถ่ายหนังเลยใช่ไหมอ่าขายความฝังงานครับผมฝังงานงาเลยฮะอ๋อครับผมก็ฝากด้วยนะครับกับแบรนด์แบริเออร์เดอร์นะครับที่เซ็นทรัลเวิลด์ครับชั้นสองครับที่แรกในประเทศไทยยังไงก็ฝากด้วยครับเพราะว่าเอเซอรี่เขาก็เยอะไม่ว่าจะเป็นแว่นตาพัดลมหมวกหรือว่าเอเซอรี่ต่างๆก็ยังไงก็ฝากด้วยครับและที่สำคัญเสื้อผ้าเขาเนี่ยกันแดดกัน UVA UVB เนื้อบางเบาซักง่ายกันน้ำด้วยนะครับผมแล้วก็ เท่มากๆมินิมอลไทยสายมินิมอลถูกใจแน่นอนครับผมเพราะว่าเป็นวัยรุ่นคุมโทนนะครับผมต้องเป็นเอันเดอร์นะครับผมสกายเลขาตอนนี้นะครับดีครับผมอยู่ในทิศทางที่ดีมากๆครับผมใช่ครับแล้วก็เราเพิ่งเหมือนเพิ่งรีทูกันไปครับผมเพิ่งรีทูกันไปก็ล่าสุดก็เนี่ยแหละครับเพิ่งรีทูกันเสร็จแล้วก็ยังยังไม่มียังไม่มีเขาเรียกว่าตอนนี้อยู่รีทูเสร็จแล้วแล้วก็เดี๋ยวรอสเต็ปต่อไปใช่ครับก็ราะเราจะอาลทูแล้วอะมีอะไรที่เอนรู้สึกว่ามันแบบท้าทา ก็ตอนที่ผมอ่านลิทูแล้วผมก็รู้สึกว่าเออบทค่อนข้างท้าทายสนุกแล้วก็ตัวละครแต่และตัวก็มีหลายมิติมากๆผมก็รู้สึกว่าเอออยากเปิดกล้องไวๆแล้วอะไรอย่างเงี้ยผมบอกว่ามันเข้มข้นตั้งแต่ตอนลิทูเลยคือปกติเราอาจจะเคยแบบลิทูมาบ้างแต่ว่ามันก็ไม่ได้เข้มข้นขนาดเนี้ยอันนี้คือตอนลิทูก็คือแบบว่าพี่ฝนแบบเอนเตอร์จีเขาคือเขาเป็นคนทํางานแบบเต็มที่แล้วก็ตอนที่เราลิทูเขาก็อยากให้เราลิทูเป็นตัวละครไปเลยเราจะได้รู้ว่า การที่เราอ่านออกมาเป็นตัวละครเนี่ยมันจะแบบเข้าถึงบทได้มากกว่าเพราะว่าอย่าง,างผมอย่างเงี้ยผมก็จะมีปัญหาเรื่องบางคําหรือว่าอะไรที่มันต้องพูดยากมันไม่ชินเนี่ยเขาก็อยากให้เราแบบพูดออกมาจริงๆเราจะได้แบบหมายความนะครับอย่างลิทูเรื่องก่อนผมอาจจะแบบว่าไม่ได้แบบว่าซีเรียสขนาดนี้เพราะว่อันนี้มันเป็นแบบว่าเป็นเรีย์ใช่ไหมฮะมันก็เลยแบบมีความแบบว่าต้องใช้ประสบการณ์ซึ่งประสบการณ์เราก็ไม่มีเพราะฉะนั้นเราก็ต้องแบบต้องตามน้ําไปอะ<ต>เห็นห<บ> ก็ม,มันก็จะมีคมําบางคําที่เราไม่ได้ใช้ในชีวิตจริงเนี่ยก็มันก็มีความยากอยู่อย่างผมเนี่ยก็มีหลายๆคําที่ผมต้องไปฝึกเหมือนกัน<อ>ใช่ครับเป็นคาที่ไม่ได้เจอในยุค<อ>ในในปัจจุบันเนี้ยอะ,อะไรอย่างเงี้ยครับใช่ความยากอีกอย่างหนึ่งน่าจะเป็นแกล้งของเราแต่ชงชายกับอีกหนึ่งป่าครับผมเป็นยังไงบ้างครับเจอกันแบบจริงจิงตังๆ่างละตั้งแต่วันเปิดตัวใช่ครับก็หลังๆก็เจอกันบ่อยขึ้นเพราะว่าเราทํางานด้วยกันเยอะขึ้นก็ น้องๆพี่ๆทุกคนก็น่ารักอะไรงี้ยใช่เราก็เจอกันบ่อยก็รีทูเสร็จก็ไปกินข้าวกันเลยครับใช่แต่ว่าขอโทษครับเดีช่วงนี้ป่วยอยู่ขอโทษรก็นั่นแหละครับก็ไม่ได้รู้สึกว่ายากอะไรก็รู้สึกว่าเข้า,ากับทุกคนได้ดีเพราะน้องๆก็ในกองก็สนิทกันหมดผมว่าบรรยากาศในกองนี้ก็เใช้คำว่าในกองไม่ได้ใช้คำว่าบรรยากาศตอนรีทูก็ดีมากๆผมรู้สึกว่าเคมีของแต่ละคนเนี่ยน่าจะมันมากแน่นอนตอนวันตอนวันถ่ายนะใช่ครับก็คาดหวังอยากให้เปิดกล้องไวๆใช่ครับ สนุกใครฟังใครพูดเออดหรอครับม,มันจะมีความวุ่นวายอยู่สุดๆเหมือนกันเนาะสุดๆสุดๆก็ถ้าเอาแบบว่าตอนนี้ให้นัมเบอร์วันจากการที่ลิทูมาผมว่านัมเบอร์วันตอนนี้น่าจะเป็นน้องโฟล์น้องโฟล์แบบว่า,เอ,าเอนเนอร์จีเยอะน่าแบบสดใสอะไรเงี้ยเวลาอ่านไปก็จะแบบว่าก็จะมีคำบางคำอ่านไปเอน้องเขาแบบยิ้มบ่อยอะไรเงี้ยอะไรอย่างเงี้ยใช่ บอกว่าแบบมีความแบบโดนเส้นกันเยอะรออนเส้นผมว่าจะเน้นขักมากกว่านาออ๋อใช่ใช่กเนเ้นจอยจอยครับแต่ว่าเวลาทางานเนี่ยเราจริงจังอยู่แล้วแต่ว่าเออเราก็ไม่ได้อยากจะแบบว่าให้มันเครียดหรือว่าอะไรก็เออเล่นกันแบบขำสนุกสนุกเพราะว่าอย่างคําบางคําตอนรีทูอ่านไปอย่างเงี้ยพี่ฝนเขาก็ขำ เออมันก็แบบใส่อินเนอร์เันก็ตลกกันดีเลยครับใช่ไม่ได้ซนะีเรียสขนาดเราแต่ว่าเออเราก็ตอนเราทำก่อนรีทูตก็ต้องทำให้มันดีที่สุดนะตอนนั้นครับใช่แก็ถือว่าเป็นเป็นรากมากขึ้นแล้วเนาะจากจาก,จากตอนแรกๆใช่ใชครับก็ตามตามสเต,ต็ปกับเออทางที่ค่ายเขาวางรุ่แมบไว้ว่าเออเดือนนี้ต้องเริ่มสเต็ปเท่านี้เท่านี้มันก็เป็นไปตามสเต็ปใช่ครับสเต็ปต่อไปก็เดี๋ยวถ้ามีเปิดกล้องเลยนะก็รอออฟฟิเชียลแล้วกันเพราะไอ้ผมผมไม่รู้จริงว่าเออตอนไหนแต่ว่าผมว่าก็ใกล้แล้วแหละครัับใช่่แล้้ววของงงเเรรายยมีีีซส์นึด อ๋อใช่ก็เป็นความลับในบทเพลงครับผมก็ l ร d y o ง s ี c ออฟซก็อันนั้นก็ก็ตอนนี้ก็ถ้าอัปเดตตอนนี้ผมก็เดี๋ยวรอออฟฟิเชียลกันเพราะว่าตอนนี้ก็อยู่ในขั้นก็คุยกับพี่เติ้ลพุ่งกลับเรื่อยๆใช่ครับทิศทางก็ทิศทางก็ขึ้นไปเรื่อยๆครับใช่แต่ว่าตอนนี้ที่ใกล้ตัวถือคือเป็นสกายเลนฮาร์ดใช่ครับเพราะว่าเรื่องนั้นก็คือเหมือน ถ้าเราทำสกายเลต้าเนี่ยแล้วมีเรื่องนี้พร้อมกันเออผมผมอาจจะจะเหนื่อยทางกายเขาเลยเมนเทดให้ให้ทุกคนอะไรครับใช่ก็เลยเออมันจะง่ายกว่ากับการที่เราโฟกัสเป็นเรื่องๆไปเขาเขียนว่าแต่ในในที่เตอร์ที่ปล่อยตอนแรกเนอะมีแบอกว่าต้องเล่นไวโอลินด้วยเราต้องไปเรียนจริงไหมก็ผมคิดว่าคือผมก็เล่นไม่เป็นนะแต่ว่าเพื่อความเพื่อความกินแล้วกันเดี๋ยวเดี๋ยวคงมีลองลองไปบ้างใช่แต่ก็ไม่รู้ว่าจะทําได้ดีแค่ไหนเพราะว่ามันต้องาร์ d เบิร์เหมือนกันไอามันต้องาร์ d เบิร์เหมือนกันไอไวโอลินผมว่าเคยเห็นพี่สาวเล่นตอนเด็ก ก็ก็ยากเหมือนกันค่อยๆไปเนาะค่อยๆไปเราลิปซิงค์เอาก็ได้เนี่ยเอออินเนอร์เราอินเนอร์เราเอออินเนอร์ได้แต่ว่าไม่ได้ไม่ได้เราหนักแสดงเราต้องเอาหน่อยเอาเดี๋ยวเอาเพลงง่ายๆแล้วกันอะไรอย่างเงี้ยใช่ถ้างั้นก่อนหน้านี้เป็น L O L ที่ผ่านมาครับผมเป็นไงบ้างครับโชว์ของเราถือว่าได้ความพินหานะก็ก็ดีใจครับที่ทุกคนชอบเพราะว่าเออรอบนี้ก็มีน้องมาสคอตด้วยแล้วก็มีการขึ้นสลิงอีกใช่เป็นไงบ้างขึ้นสลิงทงได้เป็นไหม มีขึ้นสลิมแล้วก็เขาเรียกว่าเหมือนขึ้นกระเช้าว่าครับก็ตื่นเต้นตื่นเต้นเอาจริงก็ก็คิดอยู่ว่าข้างบนนั้นดูข้างล่างก็ไม่ได้สูงขนาดนั้นพอขึ้นไปอยู่เออสูงนะสูงมากด้วยเลยครับมันจะมีตีลังกานี่ก็เออก็เหนื่อยเหมือนกันแต่ว่าเป็นความเหนื่อยที่รู้สึกดีใจที่แบบได้ทําให้แฟนเลยใช่แล้วถือว่าแฟนพูดกันถึงเยอะเหมือนกันฮอลลเรื่องแบบการสนิทเป็นนุ่สนิทอ๋อใช่ครับใช่กนเนองไบ้างครับก็มากันแบบเป็นเม็ดเลยนะ ก็ตอนน le, ั้นเราเราร้องเพลงเพื่อสนิทแล้วเออแล้วก็คือเราอ่ะเคยได้ยินครูกล้องเขาแบบว่าเออเขาบอกว่าเวลาเราร้องเพลงเนี่ยเออมันมันทัชใจผมนะครูกล้องบอกว่าเออคนฟังอ่ะเขาไม่ได้ฟังหรอกว่าเสียงไหนจะสูงที่สุดเสียงไหนจะต่ําที่สุดเขาฟังแค่ว่าเสียงไหนอ่ะที่ฟังแล้วเขาไปแตกหัวใจเขามากที่สุดเพราะฉะนั้นครูกล้องก็จะบอกว่าเวลาร้องเพลงเ่ะเราต้องหมายความตามที่เราร้องก็คือต้องมีอิมมชั่นอลทั้งสุดเหมือนนักร้องหลายๆคนอ่ะพี่ๆที่เขาเป็นศิลปินเวลาเขาร้องทำไม เราดูเอ้ยไม่คนนี้เขาร้องดีจงวะก็คือเขาลองแล้วอินไปกับเพลงเราก็เลยเออจำตรงนี้เราก็เอามาอัดแอปใช้กับตัวเองเพราะว่าเราก็ไม่ได้แบบร้องเก่งเต้นเก่งอะไรอะไรเงี้ยเราก็เออเอาอินเนอร์เข้าสู้แล้วกันเพราะน้องๆแต่ละคนก็ทําได้ดีมากๆโชว์ผมก็จะเป็นเรื่องของแบบการส่งอารมณ์และการก็ดีใจมากครับใช่ครับที่แบบได้ทําเพลงเพื่อนสนิทบุ๊คเป็นคนเลือกผมเป็นคนตามนี้เมื่อกี้พูดมาแล้วว่าเรามีลูกหลานตอนนี้จะมาน้ำพงษ์ของปอปอครับผมป็นไงบ้างครับ น่ารักมากโทม,มัสฟ <ะ S 1> ็อกน่ารักชอบไหมฮะโทมัสฟ็อกรู้สึกเป็นเด็กที่มีเสน่ห์ไหมฮะรู้สึกเป็นเด็กว่านอนสอนง่ายใช่ไหมฮะเป็นเด็กเรียบร้อยเป็นเด็กเรียบร้อยเป็นเด็กแบบหลังห้องที่น่ารักไปอยู่กับยายสังได้เลยอคอนทราสส์พร้อมรับงานให้ลูกนะใช่นะครับพร้อมรับงานให้ลูกเลยพร้อมรับงานให้ลูกแล้วก็เอาพ่อไปด้วยนะครับงานงานคู่ลูกกับพ่อไม่อยากแยกจากกันนะฮะอยากอยู่ด้วยกันอะไรเง้ยใช่เพราะว่าถ้าสมมติว่าลูกต้องไปทํางานคนเดียวพ่อก็เป็นห่วงไงเราเป็นเราเป็นพ่อติดลูก เออถ้าพ่อท่านลูกต้องไปทำงานคนเดียวเราเป็นห่วงเราก็อยากจะทํางานกับลูกตลอดทุกงานครับผมใช่ไม่อยากแยกกันเลยใช่สุดท้ายเหมือนพ่อได้ทำอะไรอย่างทีนี้พี่อยากดูแลลูกพ่อในตอนนี้จริงจริงเหรอครับโกปีนี้นะครับอืมจริงๆก็ถ้าในเรื่องของพาร์ทส่วนตัวก็ผมอยากจะพัฒนาตัวเองไปขึ้นเรื่อยๆแหละเอออย่างล่าสุดก็ไปดูหนังส่งด่วนใช่ไหม u n d e r e x p l a n a t i o n a t i o อะไรใช่เนียก็รู้สึกว่าเมื่อกี้ก็คุยกับพี่ๆก็รู้สึกเอออยากเรียนภาษาจีนบ้างอ่ะพี่จี้ก็ดูมีวไปบอกอี๊ หน้าฟอส่งฟอนถ้าพูดจีนได้ก็โอเคนะเผื่ okay. อไ,ไปเปิดโอากาสให้นู่นก็เพิ่งโกเพิ่งเด้งเอก็เอออยากอยากพูดจีนให้ได้ใช่ครับดูครูไปแล้วใช่ฮะก็อยากลองพูดจีนได้แล้วกันอาจจะแบบไปด้ก็คงต้องพี่บ like. ี้ก็บอกว่าเออต้อต้องฝึกเยอะนะอะไรเงี้ยก็อยากลองดูนะใช่เพิ่งโกเพิ่งเด้งมาเมื่อกี้เลยตอนคุยกับพี่บี้ใช่ฮะก็จริงปีนี้ค่อนข้างว่างเปล่าเนะได้โกมาแล้วหลังจากดูหนังเรื่องนี้แหละใช่ฮะขอบงุณค้าบ I have.